ดวงชะตาของชาวพิจิกนะคะในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะเป็นช่วงที่ดาวลาภผลนะคะออกจากจุดอุปสรรคนะแล้วก็มาเล็งลัคนานะคะดังนั้นก็ส่งผลในเชิงโชคดีนะคะหรือว่าโอกาสดีๆจะมาเยือนกับชาวพิจิกในด้านใดบ้างไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะท่านใดที่ลัคนาพิจิกรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า พฤศจิกายนถึง สิบสี่ ธันวาคมก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามไว้นะคะสำหรับดวงชะตาชาวพิจิกนะคะในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะถือว่าเป็นจังหวะที่ดวงดาวนะคะเริ่มทยอยส่งผลดีกับชาวพิจิกนะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะคะในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะดาวการงานโคจรเข้าสู่การเล็งลัคนานะคะไปเป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสนะซึ่งดาวพฤหัสเพิ่งขยับไปเมื่อปลายเมษายนนะคะส่งผลในเชิงเรื่องคู่มิตรนะก็คือการได้รับการสนับสนุนนะคะโดยในเชิงการงานนะเป็นจังหวะที่เรื่องของลูกค้านะคะอะไรที่เป็นเชิงผู้สนับสนุน partner นะหรือแม้แต่เรื่องคู่ครองนะคะมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ในเชิงงานการนะคะในเชิงการช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะดาวอาทิตย์นะคะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องยศศักดิ์ตำแหน่งด้วยนะช่วงนี้ชาวพิจิกนะคะอาจจะมีโชคเกี่ยวเนื่องกับเรื่องงานได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหรือว่าได้รับประกาศเกียรติคุณการยกย่องชมเชยต่างๆนะคะใครที่ทำงานในเชิงค้าขายช่วงนี้อาจจะไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับลูกค้าในเชิงหน่วยงานองค์กรนะอะไรที่มีความน่าเชื่อถือหรือว่าคนดังคนมีชื่อเสียงอาจจะมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ในเชิงเกื้อหนุนได้นะคะการค้าการขายนะคะถือว่าอาจจะเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะเรื่องของลูกหลานบริวารนะคะก็เป็นตัวแทนของดาวพฤหัสด้วยนะช่วงนี้อาจจะไปเกี่ยวข้องกับความเจริญก้าวหน้าบางประการของบุตรหลานนะคะมีข่าวดีบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารนะหรือคนที่เรามีภาระเลี้ยงดูนะคะสำหรับเรื่องงานของชาวพิจิกนะคะถือว่าจะโดดเด่นขึ้นมาก่อนนะสำหรับในเชิงเรื่องลาภผลนะคะก็จะเป็นช่วงประมาณท้ายๆเดือนนะเนื่องจากดาวพุธนะคะดาวลาภผลจะย้ายเข้าสู่การเล็งลัคนาในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะดังนั้นในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนะคะมีความโดดเด่นเรื่องลาภผลดีขึ้นนะเนื่องจากผ่านจุดที่มันยากๆเหนื่อยๆมาเยอะนะกับเรื่องลาภผลนะคะบางท่านลาภผลไม่ค่อยมีเลยนะในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาหรือว่าเรื่องของลาภผลได้มาค่อนข้างเหนื่อยนะคะดาวพุธนะคะจะเดินหน้าเข้าสู่การเล็งลัคนาดังนั้นมันก็จะสัมพันธ์กับลาภผลโดยตรงนะคะลาภผลดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะเรื่องต่างประเทศนะคะเรื่องทางไกลเรื่องอะไรที่เป็นเชิงเกี่ยวข้องมรดกสินทรัพย์นะคะโดยลาภผลตรงนี้นะคะอาจจะไม่ได้หมายถึงเรื่องหวยอย่างเดียวนะมันหมายถึงเรื่องการติดต่อสื่อสารเจรจานะคะช่วงนี้ประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะเรื่องของการใช้คำพูดวาจาในการทำงานนะบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับการวิ่งเต้นประสานงานนะเข้าสู่จุดที่มันเริ่มคืบหน้าทำผลกำไรดีขึ้นนะคะ ดาวคู่เสน่ห์นิยมนะคะเล็งลัคนาชาวพิจิกนะไปอยู่ในภพเรือนปัตตนินะคะ มีเสน่ห์นิยมเกิดขึ้นนะทั้งในเชิงจากคู่ครองนะเรียกว่าช่วงนี้นะคะอาจได้ประโยชน์มากขึ้นนะจากเดิมที่เกื้อกูลกันระดับหนึ่งอาจจะได้เกื้อหนุนกันทางตรงทางอ้อมมากขึ้นนะคะดึงดูดเรื่องเพศตรงข้ามนะหากในเชิงการติดต่อการงานต่างๆเพศตรงข้ามก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะหรือว่ามักได้มีคนเกื้อหนุนทางการงานผู้อุปถัมภ์นะแล้วก็ส่งผลดีในเชิงเรื่องอัธยาศัยไมตรีคนชื่นชอบผลงานนะรวมถึงตัวตนทำอะไรช่วงนี้มักจะมีคนชื่นชมนิยมยินดีมากขึ้นนะคะ ดาวตัวตนของชาวพิจิกนะคะในช่วงครึ่งหลังพฤษภาคมไปอยู่ในภพเรือนปุตตะนะคะก็ยังคงเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่อง ลูกๆหลานๆได้นะคะบางท่านหมายถึงการทำงานนะหรือแวดล้อมไปด้วยคนต่างวัยนะช่วงนี้อาจจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเชิงเด็กเยาวชนวัยรุ่นวัยเด็กก็ได้นะหรือว่าเป็นไปในเชิงเรื่องของ การมีภาระผูกพันทางใจหรือมีเหตุต้องส่งเสียเลี้ยงดูอยู่ด้วยนะคะเนื่องจากดาวตัวตนช่วงนี้ไปอยู่ในภพเรือนเรื่องของลูกหลานบริวารนะคะ พิจิกนะคะจะมีช่องทางหาเงินดีขึ้นนะรวมทั้งในเชิงคนอุปถัมภ์คนเกื้อหนุนนะคะก็ส่งเสริมในเชิงช่วยหาเงินหาทองชักนำผลประโยชน์มาให้นะคะแต่รายจ่ายส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็ยังคงเกี่ยวข้องกับเรื่อง การเลี้ยงดูนะคะเรื่องลูกหลานบริวารอยู่ดีนะคะนอกจากนี้ก็หมายถึงเรื่องของการลงทุนด้วยนะช่วงนี้มีจังหวะ ลงทุนต่อเนื่องนะคะหรือใช้เงินไปกับเรื่องของการเก็งกำไรการลงทุนต่อยอดนะหรือคิดอ่านอะไรที่เป็นไปในเชิงอนาคตนะก็อาจจะมีการจับจ่ายใช้เงินหลายด้านหลายทางได้ด้วยนะคะ ชาวพิจิกช่วงนี้นะคะก็จะมีช่องทางการได้ผลกำไรดีขึ้นนะเนื่องจากดาวคู่ธาตุลมไปอยู่ในภพเรือนปุตตะนะคะเรียกว่าเป็นช่วงที่มีช่องทางทำกำไรนะบางท่านก็คือเป็นเรื่องเก็บเล็กผสมน้อยนะมีโชคดีโชคเฮงจากลาภผลที่จรมาบ่อยขึ้นนะคะมีช่วงที่ลงทุนน้อยได้มากนะหรือไปเจอเจองานอดิเรกงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีความทันสมัยนะคะแล้วก็มีเป็นผลประโยชน์รายได้รายรับเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะคะโดยภาพรวมนะคะดวงชะตามีจุดเปิดมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นช่องทางเงินทองนะคะลาภผลดีขึ้นนะรวมไปถึงเรื่องของตัวตนนะก็เข้าสู่การริเริ่มสิ่งใหม่อะไรที่เป็นโปรเจกต์โครงการอะไรที่เจริญหูเจริญตาความรู้สึกในเชิงมีความหวังนะหรือเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะก็จะดีขึ้นก่อเกิดขึ้นกับชาวพิจิกในช่วงนี้นะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะเดือนนี้ชาวพิจิกนะคะมีดาวตัวตนนะคะไปอยู่ร่วมกับดาวพันธุนะคะก็ถือว่าจะมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับครอบครัวนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านช่องบ้านเรือนนะหรือแม้แต่เรื่องของยวดยานพาหนะนะหากใช้ทำมาหากินช่วงนี้ก็ถือว่า ทำมาหาได้คล่องนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกหลานบริวารนะซึ่งอาจจะหมายถึงมีความเจริญก้าวหน้าบางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่อง ลูกๆหลานๆนะคะ ในขณะเดียวกันภาระเลี้ยงดูนะก็อาจจะเป็นความรั่วไหลที่มีอยู่ในช่วงนี้นะคะ เรื่องของคู่ครองนะมาเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ช่วงนี้มีจังหวะเกี่ยวข้องกับคู่ครองในเชิงเกื้อผลประโยชน์กันนะคะ บางครั้งหมายถึงการได้ลูกค้าประจำนะคะ มีผู้สนับสนุนระยะยาวนะ หรือในเชิงเรื่องของการเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามช่วงนี้ส่งผลดีนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ ก็มีได้ในช่วงท้ายๆเดือนนะ บางทีก็เป็นเรื่องเอกสารทำสัญญานะคะ หรือช่วงนี้อาจมีจังหวะเจรจาต่อรองทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับสินทรัพย์ก็ได้ด้วยชาวพิจิกที่เป็นโสดนะคะ หรืออยู่กับหมู่เพื่อนหมู่คณะเยอะนะคะ ช่วงนี้ดาวเสน่ห์นิยมนะก็ส่งผลนะคะ ก็ดึงดูดเรื่องเพศตรงข้ามนะคะ บางครั้งก็มีคนนึกถึงนะ คนอยากพบอยากเจอนะคะ แต่ดาวศุกร์เป็นพินทุบาทนะ ก็อาจจะมาพร้อมด้วยภาระหน้าที่ด้วย เช่นเป็นที่พึ่งพาของคนอื่นๆนะ มีคนนึกถึงอยากจะปรึกษาหรือมาขอหยิบยืมเรื่องเงินทองนะ หรือพูดคุยปรึกษาหารือเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ เรียกว่าเป็นที่พึ่งพาของคนอื่นในส่วนหนึ่งได้นะคะ ดวงดาวช่วงนี้นะคะ ดึงดูดในเชิงการคบหาสังคมนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับคนต่างวัยบ้าง บางครั้งก็ไปเกี่ยวข้องกับคนมีตำหนินะคะ บางท่านเป็นเรื่องของอดีตคนคบหาเก่าๆเดิมๆ ช่วงนี้ก็แวะเวียนเข้ามาได้ นอกจากนี้นะคะ การคบหาช่วงนี้ก็โดดเด่นด้วยเหมือนกันนะ อาจจะมีจังหวะมีอัธยาศัยไมตรีการคบหาพูดคุยกับคนใหม่ๆนะคะ ซึ่งอาจจะหมายถึงในเชิงการงานการเข้าสังคมก็ได้ หรือเป็นเชิงคบหาชู้สาวช่วงนี้ก็มีโอกาสได้มากเช่นเดียวกันนะคะ มีโอกาสได้เข้าร่วมงานสังคมได้นะนั่นคือดาวพระเกตนะคะ กระตุ้นในเรื่องของสหัชชะก็คือเรื่องการรวมกลุ่มรวมทีมนะคะ บางทีเป็นกิจกรรมทางศาสนาก็ได้นะ หรือไปเกี่ยวข้องกับงานมงคล งานบวชงานแต่งนะคะ หรือเป็นช่วงที่การนัดเจอนะ ทั้งเพื่อนทั้งพี่น้องก็อาจจะมีกิจกรรมในแนวนี้ได้นะคะสำหรับสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ดาวก็จะออกจากภพอริไปหมดแล้วนะคะ ดังนั้นชาวพิจิกนะถือว่าสุขภาพจะดีขึ้นนะคะ เรื่องความขยันขันแข็งเรี่ยวแรงนะ ก็ถือว่ากลับมาปกติดีนะคะ ใครที่เจ็บป่วยเรื้อรังที่ผ่านมาก็หายวันหายคืนในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรอย่างรวดเร็วนะคะ ดังนั้นในเชิงเรื่องสมองเรื่องสติปัญญาไหวพริบนะคะ ก็ดีด้วยเรียกว่าเรียนรู้อะไรก็จะเข้าใจได้ง่ายได้เร็วนะคะ ใครอยู่ในช่วงการเรียนการศึกษาอะไรยากๆนะ ช่วงนี้ดวงดาวเกื้อหนุนนะคะ ส่งผลให้เรื่องเกี่ยวข้องกับการศึกษาอะไรใหม่ๆ เข้าใจอะไรยากๆเนี่ยทำได้อย่างรวดเร็วนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวพิจิกนะคะ สำหรับดวงชะตาที่ค่อยๆเริ่มเปิดดีขึ้นในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวพิจิกท่านใดสนใจเรื่องให้ทานทำบุญนะคะ รวมทั้งได้เสริมดวงได้ใช้ประโยชน์ด้วยไปฟังรายละเอียดท้ายคลิปได้นะคะ พบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะหรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะ
เป็นผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะ จากราคาเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ
เป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะหรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะสามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะเป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะวิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ เอ็น ห้าเก้า นะคะมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะแล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะหรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะการปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะท่านใดสนใจนะคะก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้ขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลัน